Warning.
3 4ลองดูนะคะแล้วพอจะไปข้างหน้าใช้เท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้า1 2 3 4ถอยขวา1 2 3 4
โอ้โห ไม่มีใครยอมใครครับหายไปไหนกลุ่มหายไปไหน กลุ่มหายไปไหน เอา โอ้โห เอา ลั่นหน่อยลั่นเลย ลั่นหน่อยลั่นหน่อย โอ้โห เอวดีจังเลย เอาดูลั่นดิ เอามาดูกันลั่นดีกว่าใคร ผมเป็นครูครับ พ่อวัชระครับ
ครับผอ
ขอเชิญพบกับผอ.บริหารโรงพยาบาล
โรงพยาบาลปฏิเสธโรงพยาบาล
จิตเวชปฏิเสธโอสถ
จิตเว ชปฏิเสธโอสถ
ผอ.วัช
วัชระ
ระ ผอ.วัชระเนี่ย ท่าน โอ้โห นี่คือผอ.โรงพยาบาล
จิตเวชปฏิเสธโอสถ ดูท่าเดินของท่านสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาก
นี่ผอ.นะนี่ผอ.หมดเลย
ครับผม
ชื่อของเธอคืออะไรครับ
แพทย์หญิงตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ติ๊กติ๊กกี้
ติ๊กกี้ ติ๊กกี้ติ๊กกี้ แพทย์หญิงติ๊กกี้ครับ นี่น่าไว้วางใจมากครับเป็นแพทย์นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ โรงพยาบาลไหน ขาดแพทย์เดี๋ยวเราส่งไปให้นะครับ แพทย์หญิง ติ๊กกี้ติ๊กกี้ นี่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลจิตเวชปฏิเสธโอสถ
จิตเวชปฏิเสธ นะฮะดูตั้งแต่ผอ.ไปเลยครับมีแพทย์หญิงก็มาเนี่ยแพทย์หญิง ครับ
มันกำลัง
แข่งกีฬาสี
จะแข่งกีฬาสี
แล้ววันนี้ต้องทำงานนะครับ
ต้องทำให้มันมาก
เอา มุ่งมั่นว่าอยากเป็นนางสาวไทย
ครับ
ความหวังของครอบครัวครับอยากเป็นนางสาวไทยครับ
ขอเชิญพบกับ
ขอเชิญพบกับ บุญเทียค่ะ เพราะฉะนั้น โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลจิตเวช
มาแล้วนะครับ
นางสาวไทยครับ นี่วันนี้เล่นกีฬาครับวันนี้กีฬาสี เล่นกีฬาสีครับนี่ ขนาดกำลังเล่นอยู่หมอยังเรียกเลยครับหมอยังเรียก หมอยังเรียกมารักษา รู้สึกว่าเป็นกรรมการชุด ที่เข้ากับผู้เข้ารับการอบรม อะไรนะ อะไรนะ
ก็เล่นให้จริง
พยาบาลมิจฉาชีพนะครับ
พี่เลี้ยงลงไป
หักคะแนนหักคะแนน
คะแนนนั่นน่ะ
คะแนน
คะแนนพี่
เดี๋ยวจะจัดการในพวกพี่เลี้ยงเลย มึงแต่งตัวสวยกว่ากูเก่งกว่ามึงไหนมึงเข่าเลยมึงเข่าเลยใครมึงแบบต๊อบเลยมัน
อยากรู้ว่า
พร้อมถ้าพร้อมยกมือ
เมื่อไหร่จะแต่ง
ถ้าพร้อมยกมือ ถ้าทางจะไม่ได้ยกเพราะว่าไม่พร้อม
เอาพร้อมแล้วยกมือ
ยกมือครับพร้อม
เอาเพลงมา เพลงมา
เองมาเอาได้
โอ้พร้อมเพรียงครับพร้อมเพรียง
เล่นของกันแป๊บเลย
อย่าไปสนใจพวกผู้หญิง อย่าไปสนใจผู้หญิงเอาผู้ชายตัวนี้หลอก อย่าไปสนใจผู้หญิงไปยุ่งกับมันเอาไอ้พวกผู้ชาย ไปอยู่หลังนะแอบแอบ เฮ้ย
ว่า
รู้เลย
จะท่าไหนดีเนาะ
สอนไปครึ่งเพลงอีกครึ่งเพลง ตัวใครตัวมัน
ขาว
ไม่ต้องลอกกันไม่ต้องลอกกัน
ขอเพียงมากครับ
พอใจพอใจ
โอ้
กรุณาเต้นท่าที่ซ้อมมานะครับอย่าคิดเอาเหมือนเมื่อกี้นะครับ
อย่าไปลอกกันมาอย่าไปลอกกันมา
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วยกมือ พร้อมแล้วเพลงมา
ลอกได้ลอกได้ไม่ให้ครูเห็น
ใครลอกกันครูรู้ครูดูออก
ลอกได้ไม่ให้ครูเห็น
ครูดูออก
โอ้โหท่านผอ
พร้อมเพรียงมากครับพร้อมเพรียงมาก
สวยมาก
ลมเข้าไหมเนี่ย ลมเข้าไหม เอา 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 เอา
โอ้ยอย่างงาม
ใครให้พูด ใครให้พูดเงียบเงียบ
ใครอยากแต่งชุดพยาบาล
ไม่ใช่หน้าที่
เอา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 
โอ้ยอย่างงาม
ใครให้พูด ใครให้พูดเงียบเงียบ
ใครอยากแต่งชุดพยาบาล
ไม่ใช่หน้าที่
เอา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 
โ
ให้มันหลุดไปเลย ให้มันหลุดไปเลย
นี้ประทับใจผอ
เอาแบบทีมสติหลุดไปเลย
ขอเพลงที่สุดเลยครับ
อ้าว
ไม่เป็นไร
อ้าว ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
เริ่มกับใครเต้น
ถ้าพร้อมก็ยกมือนะครับยกมือก่อนถ้าพร้อม
การกำหนดท่ายังไม่ลงตัวไม่เป็นไรใช้เวลาได้
ยังตกลงกันไม่ได้
ไม่เป็นไรให้เวลาคิด
ดูนานไปหน่อยลืมท่าของตัวเอง
พร้อมไหม ยกมือ
ส่งสัญญาณค่ะ
เพลงมา
เชิญค่ะ อ๋อ มันมาด้วยเพลงลูกทุ่งอีสาน
โอ้โห อารมณ์มาพร้อมเพรียงกันมากครับ
จ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะคะ มองเห็น บางครั้งการดูกลุ่มเราไม่ต้องดูทุกเวลามันใช้สมอง ใช้สมอง
ใช่ต้องใช้สมอง ใช้แต่ว่าดนตรี ยกแขนยกขาไป จังหวะอะไรก็ช่างมัน
ตามสบาย
ไม่เป็นไร
กรรมการดูในสมองในสมอง
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยจังหวะอะไรก็ช่างมัน
แล้วแต่จะเต้น
ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร คนละท่าก็ไม่เป็นไร
แล้วแต่ ไม่มีผิด
คนละท่าก็ไม่เป็นไร แล้วแต่จะยกเลยลูก ยกยังไงก็ได้
จับไปเลย
เด้งดึง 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 เด้งดึงเด้งเด้งดึง
เด้งบ้างไม่เด้งบ้างไม่เป็นไร ออกก่อนซะ
พี่ผู้หญิงข้างหน้าเมื่อกี้นี่ รออย่างเดียวครับรอเด้งดึง ทำไปทำมาเดี๋ยวเด้งดึงมาเดี๋ยวเด้งดึงมา รอเด้งดึงอย่างเดียวคุณหมอผู้ชายกับจักกับไอ นะครับเขาไปทางนึงตาก็ไปทางนึง ผมเพิ่งรู้ว่าจีบเป็นแบบนี้ครับ ผมเพิ่งรู้ว่าจีบเป็นแบบนี้แต่ก็ดีนะครับบ้าเหมือนกัน บ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ อีนี่มัน มาสอน half squat หน่อยนะครับ
คุณติเชิญคุณติ
ให้แกชั่วโมงอะไรจ้า
คุณติเชิญคุณติ
เอาภาพรวมก่อนนะครับวิจารณ์เป็นภาพรวมครับ
บ้านเองนี่แหละเนาะผู้ช่วย
พอถึงเวลาจังหวัดจะเอาข้อมูล 90% พรุ่งนี้ก็เสกได้
ผู้ช่วยหนุ่มสมัยป้าเขาจะมาตรวจงานก็หาหัวหมูหาเหล่าหาไอ้มาเซ็นเด้
เส้นตะปูอย่าจับฉลากโดนกูเด้อ
อย่าหยดจักโดนกูเลยเดี๋ยวนี้เป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลยแต่กูก็เห็นเซ็นอยู่อีหมอนี่
ใครก็ได้ อ๋ออันนี้อยากกินเอง อ่ะครับทีนี้
แทนคุณทุกคน
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแนวใหม่ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยที่กระทรวงกำลังสั่งอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งเดียว1 วัน 2 วัน 3 วันเสร็จอันนี้เรา
ต้อง
ตอนที่เราทำคือเราทำโดยไม่มีข้อกดดันจากกระทรวงหลักสูตรเราคิดมาเองไม่มีอะไรทำผิดทำถูกลองทำ
เอง
อัดความรู้ค่อยๆเติมความรู้เข้าไปนะครับอย่างวันนี้ half squat ต้องแยกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แอโรบิก
แอโรบิกค่ะ
เพราะว่าคนที่เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนเบาหวานโดยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ไม่มีทางที่จะแอโรบิกแล้วแบบให้ lean ได้เพราะเหมือนที่เราชั่งเมื่อเช้านี้ผมบอกน้องบางคนว่า เราต้องการวัดที่กล้ามเนื้อ เนาะเอากล้ามเนื้อเราต้องการเสริมกล้ามเนื้อทีนี้ท่าที่ผู้สูงอายุจะทำได้ง่ายที่สุดก็คือ
กล้ามเนื้อหน้าขา
squat แต่ถามว่า squat เต็มรูปแบบผู้สูงอายุทำได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านี้ง่ายที่สุดสำหรับผู้สูงอายุก็คือ half squat สัปดาห์ตอนนี้เหลือ5สัปดาห์ ที่สามารถ remission ได้นะครับทีนี้การเข้า5สัปดาห์เนี่ยก็เหมือนที่ผมบอก เขาพร้อมที่ไปกับเราอันนี้5สัปดาห์มันง่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกทีมที่เมื่อกี้เนี่ยโดนบ้างถูกบ้างถ้า half squat มีครับมีทุกกลุ่มมี5 half squat แต่อย่าสับสนกับแอโรบิกเพราะแอโรบิกเราเต้นเอาเหงื่อ การออกกายของหลักสูตรวิทยาลัยครูเบาหวานเราเต้นเอากล้าม เราออกกำลังกายเอากล้ามครับเอากล้ามเนื้อเอาหอบเราออกกำลังกายเป็นหอบซึ่งพรุ่งนี้อาจารย์จะสอนนะครับ ชื่นชมทุกกลุ่มครับทำดีมากแต่ยังไม่ตัดสินคะแนน
กล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ให้มันทำมันได้แล้วมันจะติดกับแอโรบิกกันเลยเพราะเราเคยประกวด half squat กับแอโรบิกคนเต้นก็มาเต้นเป็นแอโรบิกนะคะแต่ว่าทุกท่านที่มาเพิ่งมาวันนี้เนาะมันไม่ได้ทำไปมันจะสิ้นสุดนะมันจะไปสิ้นสุดอีกหลายวันนะคะอันไหนที่มัน จากที่นี่เอาไปเราไปต่อยอดเอาได้นะคะถ้าที่นี่มันไม่ดีโอ้ยไม่ใช่หรอก เราเป้าหมายที่เดียวกันแต่เราอาจจะเดินคนละทางก็ได้นะคะคนละเส้นทางคนลาดยาง ถนนขรุขระอะไรนั่นก็แล้วแต่พวกท่านจะไปเดินเส้นไหน
พูดกันอย่าพูดนานมาก
นะคะ ว่าไม่มากแค่นี้แหละเอากูไม่พูดก็ได้วะ
เดี๋ยวพอจะไป
อะไร
แก่แล้วอยู่ด้านหลัง
อ่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ตบมือดังๆเลยค่ะ ไม่ใช่อะไรเขาไปพูดนะแกตายไปลอกอีนี่ก็เป็นหมอหมอไปลอกพยาบาลเราจะไปหาครูจากไหนวันนี้ก็สอนครูเกษียณได้บอกไหมได้บอกมีครูเกษียณไหม
บอก
บอกใช่ไหมแล้วจะคิดยากอะไรในหมู่บ้านในอำเภอเราเนี่ยครูเกษียณเยอะแยะก็ไปหาครูเกษียณเราบอกคิดที่จะทางเปิดทางแล้วไปหาครูเกษียณก็
กระซิบว่าเราหลอกครูมาใช้งาน
อ้าว แล้วก็บอกครูว่าโอ้ยคุณครูเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆก็เหงามาตรงนี้นะเราก็ค่อยๆจีบค่อยๆหลอกมาเพราะเจ้าที่เปิดทางแล้วเจ้าที่ให้เราเปิดทางเราบอกมาเลยพอเสร็จจากครูเสร็จได้ครูเสร็จนักเรียนนี่นะจะยากอะไรข้อมูลอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเราก็จีบคนที่เราใส่ข้อมูลได้ว่าเนี่ยคุณจะอยากหายไหมถ้าคุณอยากหายคุณต้องทำแบบเรามาลองเรียนด้วยกันไหมเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการเราจะพูดคนมันหลอกง่ายทุกอย่างไม่ยากหรอกหลอกคุยหลอกได้หลอกคนไข้มันหลอกง่ายคุยจะบอกแต่ว่ามันอยู่ที่เราพูดอะไรต่างวันนี้เราฟรีแลนซ์อย่าไปสนใจพูดที่พูดมากวิชาการเราความจริงว่าทำยังไงเนี่ยการเข้าถึงกับประชา ชนคนไข้กับครูมันต้องมีเขาเรียกว่าสัมพันธภาพที่ดีถ้าคุณไม่มีสัมพันธภาพตอนมันไปบอกเนี่ยคุณจะสวยบ้างตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาเนี่ยครูไม่เคยได้สวยเลย
ผมแต่งหญิงมา2 ปีแล้วครับ
ใช่วันนี้จบจากบ้านผัวบอกว่าวันนี้แสดงอะไรครับ
ผัวคนที่เท่าไหร่
ผัวคนที่สาม เพราะว่านี่อะไรโอ้ยพ้นปีเลยไม่เห็นเคยสวยสักทีตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาไม่เคยได้สวยเลยทุกช่องแต่ว่า
เราก็เบ้าหน้าฟ้า
เราก็เป็นคนเบ้าหน้าฟ้าประทานทำอะไรก็ได้ทุกอย่างมันอยู่ที่เราจะทำเรื่องสวยเป็นธรรมชาติแต่งอะไรก็สวยพวกนี้ธรรมดา ขี้รอ
เอาพอยัง
อะไรนะผมยามึงจะอยู่
ไปไหน
เนี่ยถ้าแต่งมาถ้าไม่สวยให้ถีบทุกตีนเลยทุกคนมีสองเท้ามาถีบที่หน้าเลยถ้าไม่แต่งไม่สวยใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยกลางคืนมาใส่แว่นตาดำโอ้ย จะมองเห็นพื้นนี้บ้า
บ้าบ้าบ้า
บ้า
บ้าบ้า
ไม่ต้องคิด
จริง
อ่ะไม่ต้องกลัวค่ะเราจะทุกท่านเต็มที่นะคะ
เราจะดู
ออกอีกดิ มึงควรอยู่ด้านหน้า มึงไม่
ไม่ต้อง
อีบ้า
แม่อยู่ตรงกลางแม่อยู่ตรงกลาง
ก็เป็นการเต้นแค่ดอกนี้ อ่ะเพื่อคะแนนเต็มที่นะคะ
เพื่อ
ไม่ต้องเขิน
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
เขาดู
เอาหมอสู้หมอสู้ หมอสู้ ไม่ได้ทำโรงพยาบาลเนี่ย
เอาน้องมานี่ตัดหน้าน้องทุกคนเลย
โอ้ยอีโบในประสบการณ์เนาะ
ไม่ใช่
ทำอะไรก็ไม่คือ
มันจะพวกเราไม่คือดอก
เออ
โอ้ไม่ใช่ไม่ได้เรื่อง
แต่ว่าเวทนามันนั่งน้ำลายไหล นี่น่ะ
ขอเข้ามาก่อนขอเข้ามา
เดี๋ยวเนื่องจากว่าเราได้แสดงแล้วก็ทำอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรนะคะ
แล้วก็เราก็ตัดสินไม่ได้
เราก็ตัดสินไม่ได้แล้วก็ดูแล้วนะมันดีทุกคนจริงและอายุไล่เลี่ยกันมากจากที่มองนะคะ
ใช่ ใช่
ท่าเต้นการแสดงออกทุกอย่างมันน่ารักไปหมด
หน้าตาหน้าตา
หน้าตาก็น่ารักกับฉันด้วย
เนี่ย
ดิฉันมีความรู้สึกว่ามีความกังวลมากไม่อยากตัดสินนะคะ
ค่ะ
ก็จะขอขมาเพราะว่าเราได้ทำอะไรที่ไม่น่ารัก
ค่ะ
ครับ
ลงไปกราบขอขมาอาจารย์ทุกท่านนะคะ
กระค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณกำนันต๋องขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณผู้ช่วยหนุ่มและขอบคุณหมอ